ก็ใหญ่อยู่
300
โอ้ย
ก็เอาให้เออ
พอซื้อ มาเฉพาะวันอันนี้เหรอพี่
แฟนครับผมเดี๋ยวมาลงนี้
แล้วปกติขายที่ไหน
ผมแลนนั้นตามนัดเลยครับ
อ๋อ
อ๋อนัดมีนัดที่ไหนไปที่นั่น
พลอยชิมเนื้อสิ พลอยมาชิมเนื้อหน่อย เร็วๆ หวานอยู่ มาชิมเบิ้งหันมา ได้บ่
อร่อย
สิได้เดี๋ยวพ่อค้าเครียดหน่อย
อร่อย
เอาละบอก
เฮีย เอ็มมาชิมนี่เอ็มนี่
อืมอืม
ช่วยชิม
มันเปิดปากไปบ่เหมือน
เอาละบอก เอาละบอกนี่ก็ได้กีดแหละ
เอาแล้ว
จ้า
เปลือกบางดีอยู่
พ่อค้าคือเอามีดอันหน่อยแท้มีการสงสัยเอามาเก็บอันนี้มาค่ะ
เดี๋ยวนะครับ
นั่นแหละหน่วยนั่นเป็นยังไงนะ
เมื่อหันแข็งจ้า
ในกรอบนุ่มในระว่า
ไม่ทันอะไรนะ
หมอนทองจ้า
ทุเรียนใต้
แม่นครับผมอย่างนี้ไม่ต้องเอาไต่กับของเหนือครับตอนมาก พี่แหวนไปเรียกแม่มาห่อทุเรียนให้พ่อหน่อยลูก
ไปห่อหรือไป ห่อเองก็ได้เจ้า
นะ
ห่อ นี่เอากระดาษนี่ห่อ
หนูรู้เสียเอาหน่วยไหนดอก
เอาหน่วยใหญ่ๆ
หนูไม่เป็น
ห่อพี่พี่
แต่ว่าหนูจะเอาไปแกะ
วิเละ
เนาะ
ไม่เละจ้ะ
อีกแล้วติ
ไม่เละ
หน่วยงามงามงามพอดี
ว้าว
โอ้ยสวยสวย
ปล่อยไปห่อแล้ว นี่
ก็จะเฮ็ดเป็น
เป็น
มาอายเลย
ปล่อยหันมาทางพี่เพิ่นหันไม่กล้องพี่เบิ้งเนี่ย
เป็นมีดมันเด้อ
ครับ
มันจะไม่เละของเพื่อนเหรอเนี่ย
ปล่อยหันมาพี่
โอ้ยหลุดมือซะเนาะ
โอ้ยสูคักนี่ดิลูกเนี่ย
จังหวะ
ได้กินบ่เนาะ
อะไรจ้ะ
ที่ป้าเอาทีมอะไร
อ่า
รอกินก่อน
เออ ว้าวว้าวว้าว
ก็หรอก
ไอ้ดอก
ใส่บไหวดอกฟองฟินนะมันเบิดก่อนฟองฟินอ่ะอาย
บอกก็จะเอาชื่อไปที่ละหาของปลูกของสิ
เมียน
อันนั้นเอาแล้วเหรอเนี่ย
นะครับ
ยัง
อย่างอันนี้กรอบเอ็ม
ยังไม่ได้ดู
พ่อค้าเอามาเบิ้งเนี่ย
สวยๆจ้ะ
มันไม่มีอีกเหรอนี่มันบ่มีอีกเหรอ
ถาม
น่าจะมีอีกอยู่นะเนี่ย
ใส่
อ๋อเหรอ
นี่นี่นี่
มีนี่พ่อค้าเฮ็ดทีมไหมล่ะ
มีครับมี
ไม่ใช่พ่อทิ้ง
แล้วมันทีมแล้วอันนั้นซื้อๆแล้ววางไว้
เออนี่มันเหลืออีกอยู่เนี่ยอันเนี้ย
แล้วว่ามันได้สองผู้กับอีกอหย่างก่อนเราบอกอยู่
เม็ดหนึ่ง
เม็ดหนึ่งจ้ะ
เออ
อ๋อเราไม่ได้ถิ่มหนูนี่ถิ่ม
เจ๊
ก็หนูกินอันนี้แล้วหนูก็
ไม่ อยากเก็บประกอบไอ้พ่อย
อ้าวเป็นอย่างน้อง
หลีกทางให้เขาเจ้าหน่อยเด้อ
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้
อู้เบิ่งเนี่ย
อสีไฟ
จ้า
ว้าว
ปาด
300M
ปาดแล้วปาดอีก
ปาดแล้วปาดอีกเออ
สองภูนี่เหรอ
ปา
ก็สวย
แล้วลดให้
ด
นะจ๊ะ
พี่เหลือ300แล้วว่ะ มัน300จักบาทนี่ล่ะ
309 บาท
เออเราใจดีเรียกเราลดให้เฮาแหกมานให้เราเนาะเราว่ะ
ถือมีดแล้วเด้อ
พ่อค้าคือบ่ซื้อมีดใหญ่ๆกว่านี้หน่อยแหน่
มันบ่ทันได้ทำความสะอาดครับ
ติ
มันมีอยู่แต่ว่า
อ๋อ
เพิ่นมีอยู่แต่เพิ่น
บ่ทัน
เขาเตรียมมาอยู่แต่ยังไม่
ผมยังบ่ขาย
ผมยังหาพวกพี่มาก่อน
ว่าจะพัก สิซอยังกระดอแท้
พวกพี่มาก่อนสิ
ลูกค้า
เอามึงนึกว่านี่หน่อยมันมีบ่ว้า
ก็ไม่น้อยนะ
สวยจ้า
วเออ
สวยเหมือนกันจ้ะ
พ่อค้าสั่งเบิ่งเลยเด้อ
เต็มถาดอันนั้นนะพี่แล
สั่ง
เต็มถาดอันนั้นนะ เลิศเลอ perfect นะ
ได้เท่าใดเนี่ย
9 ขีดกว่าครับผม
ว้าว โอเค
ไอ้เรื่องให้เนี่ยมาเนี่ย
จ้า